สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะ วันนี้ก็เจอกับครูอีกนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารนะครับ เมื่อ คลิปที่แล้วครูพูดถึงทฤษฎีในเรื่องของสารคืออะไร แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ครูจะมาทดลองให้นักเรียนดูว่าสารเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของสารแบบไหนบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนักเรียนที่ครูอธิบายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะคลิปที่แล้ว การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ รูปร่างเปลี่ยนไปยกตัวอย่างเช่นกระดาษนะฮะครูตัดกระดาษปุ๊บ นะกระดาษแบ่งเป็นสองส่วน อันนี้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็คือรูปร่างของกระดาษเปลี่ยนไปแต่ก็ยังเป็นกระดาษเหมือนเดิมนะฮะ คุณสมบัติก็ยังเป็นกระดาษเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนเดิมโครงสร้างทางเคมีเปลี่ยน ยกตัวอย่างเช่น กระดาษนะฮะที่ครูจะเผานักเรียนสังเกตดูนะครับ ครูจะเผากระดาษ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันจะมีเปลวเพลิงขึ้นแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือขี้เถ้านะดูนะ นักเรียนจะสังเกตนะครับ เปลวไฟที่มากับกระดาษนะฮะ นักเรียนสังเกตได้ว่ามันจะมีขี้เถ้า ขี้เถ้าตัวนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะฮะ และจะผันกลับมาแบบเดิมไม่ได้อีกนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับนี่เกิดควันขึ้นมาควันนี้ก็เป็นสถานะเป็นก๊าซนะฮะเปลวไฟนี่ก็เป็นสถานะเป็นก๊าซนะ เดี๋ยวนักเรียนดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ สิ่งที่ได้จากการเผากระดาษนี่คือขี้เถ้า ขี้เถ้าตัวนี้นะฮะนั่นคือ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นกระดาษเหมือนเดิมได้ ไม่เหมือนกับกระดาษสองอันนี้ ถึงแม้กระดาษสองอันนี้จะขาดจากกัน แต่ก็ยังเป็นกระดาษเหมือนเดิม แต่ขี้เถ้าตัวนี้ไม่สามารถที่จะกลับมาเขียนได้อีกนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีอย่างหนึ่งนะครับ นะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การระเหยของน้ำนะฮะ นักเรียนสังเกตนะครับครูจะต้มน้ำให้ดูนะฮะน้ำเนี่ยสถานะเป็นของเหลวเมื่อ เจอไฟปุ๊บมันก็จะมีการเดือดขึ้นเดือดมันก็จะกลายเป็นไอเมื่อกลายเป็นไอปุ๊บน้ำก็จะลดลงนะฮะไอหายไปไหนไอก็จะไปนั่นอยู่ ในอากาศนะครับผมก็จะจุดแก๊สให้ดูนะ อันนี้มีน้ำนะครับ เห็นไหมครับนักเรียนสังเกตดูน้ำเกิดการเดือดขึ้นนะ เมื่อน้ำเดือดกลายเป็นไอนะครับ การที่น้ำกลายเป็นไอเขาเรียกว่าการระเหยนะระเหย นะครับ น้ำก็จะมีปริมาณลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆนะนักเรียนสังเกตดูน้ำจะงวดลงงวดลงงวดลงนะฮะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงของสารนะครับ นะครับเอาไว้แค่นี้ในเรื่องของการทดลองนะครับ เรามาสรุปกันเลยครับ สรุปนะฮะ สรุปการเปลี่ยนแปลงของสารนะครับ สรุปการเปลี่ยนแปลงของสารสารเมื่อได้รับความร้อน ก็จะระเหยกลายเป็นไอนะฮะเมื่อเป็นไอ ไปเจอกับอากาศที่เย็นเขาเรียกเกิดการควบแน่น นะเกิดการควบแน่นเสร็จปุ๊บเมื่อไอไปเจอกับ ความร้อนอีกทีก็จะตกกลายเป็นฝนนะอันนี้คือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของสารนะครับนักเรียนเข้าใจไหมครับนะการเปลี่ยนแปลงของสารก็มี2แบบก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้วันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะครับ มาอธิบายให้นักเรียนได้เข้าใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ